สวัสดีค่ะชาวพิจิกลัคนาพิจิก คลิปนี้เป็นแนวโน้มความรักความสัมพันธ์ที่จะเกิดขึ้นกับพวกคุณในช่วงของเดือนพฤศจิกายน พลังงานทั้งหมดเป็นแบบภาพรวม เพราะฉะนั้นอย่าลืมรับฟังเพื่อความบันเทิงเอาไว้ก่อน สำหรับใครที่สนใจติดต่อดูดวงส่วนตัวทักทายผ่านไลน์เข้ามานะคะ หมอเน้นย้ำจริงๆว่าหมอไม่สามารถรับสายตรงได้ทุกกรณี พิจิกคุณคือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคมถึง ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายน หรือ สิบหก พฤศจิกายนถึง สิบห้า ธันวาคม คลิปของเราพูดง่ายๆดูได้ทั้งศาสตร์ไทยแล้วก็สากล เริ่มต้นจากพลังงานใบแรกของพวกคุณคือไพ่เดวิล มันเป็นพลังงานหลักนะนะคะ ทั้งๆที่เป็นช่วงวันเกิดของคุณนะคะ แต่ทำไมไพ่ซึ่งมันเป็นพลังงานในแง่ลบมันออกมาค่อนข้างชัดเจน ต้องบอกอย่างนี้อ่ะพูดให้สบายใจก่อนนะคะ ไม่ใช่การอวยกันหรือว่านะคะไม่ไม่ได้ให้คุณคิดหลอกตัวเอง บางทีอ่ะนะคะ การคิดบวกเอาไว้ก่อน มันเป็นการดึงพลังงานบวกๆเข้าหาตัวเอง บางทีการยึดติดกับความคิดในแง่ลบ มันทำให้คุณตัน ไม่สามารถแก้ไขปัญหาหรือไม่ได้มีสติในการแก้ไขปัญหา เพราะฉะนั้นนะคะ ตัวเดวิลมันออกมาเป็นลักษณะการเตือน หมอใช้คำว่าเตือนดีกว่า เตือนว่าช่วงของวันเกิด ในช่วงของเดือนเกิด มันอาจจะเป็นช่วงเปลี่ยนถ่ายสิ่งดีๆ สิ่งเก่าๆให้ทิ้งไปนะคะ มาเจอช่วงแย่ๆช่วงหนึ่ง ก่อนที่ทุกอย่างมันจะเข้าวงจรใหม่ เป็นเรื่องดีๆ ที่จะเกิดขึ้นกับชีวิตของคุณ แต่ทีนี้ไพ่ใบนี้สำหรับตัวหมอหมอจะมองเป็นเรื่องของวิบากกรรม เมื่อเขาออกมาเตือนส่งสารมาแล้ว เพราะฉะนั้นนะคะ ในวันเกิดของพวกคุณหรือวันคล้ายวันเกิดของพวกคุณ ให้คิดดีทำดี ถ้าอยากให้ปีถัดๆไปของคุณนะคะ ชีวิตคุณดีราบรื่น แต่ทีนี้พลังงานยังไงยังไงค่ะ มันก็ยังคงอยู่ ไพ่เดวิลในที่นี้นะคะ มันจะพูดถึงปริมาณอะไรที่มันมากเกินความจำเป็น เช่น ความสัมพันธ์นี้ควรจะมีคนแค่สองคน แต่บางคู่อาจจะเป็นสามหรือว่าสี่คน รักซ้อนซ่อนเงื่อนนะคะ มีคนรักอยู่แล้วไปชอบอีกคน ซึ่งเขามีคู่หรือมีคนรักอยู่แล้ว อันนี้คือเคสแรก เคสที่สองก็คือมันเป็นเรื่องราวอินุงตุงนังกันซ้ำหมดนะคะ ก็คือมีปัญหาเรื่องของการเงินการงานสุขภาพความรัก ถาโถมมาพร้อมๆกัน จนทำให้คุณรู้สึกเนี่ยเหมือนในภาพนะคะ ไม่โอเคกับตัวเอง รู้สึกไม่สามารถควบคุมตัวเองได้ บางคนอาจจะปล่อยตัวเองให้ไหลไปตามสถานการณ์ วันนี้โมโห วันนี้โมโหร้าย พรุ่งนี้โมโหร้ายกว่าเท่าที่เคยเป็น หลุดเฟรมอะหลุดจากคนที่คุณเคยเป็น คนที่ค่อนข้างเยือกเย็นนะคะ คนที่ต่อสู้ทุกสิ่งทุกอย่างตามสัญลักษณ์ของคุณคือแมงป่อง แต่ทีนี้นะคะ ขออนุญาตวนกลับมาในเรื่องของไพ่เดวิล ทีนี้เนี่ยหมอจะต้องบอกว่าถ้าสำหรับใคร ที่มีปัญหาเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ วนเวียนอยู่กับคนเก่ายังตัดไม่ขาด เช่น เลิกกันแล้ว แต่ยังอยู่ด้วยกัน ชายคาเดียวกัน บ้านเดียวกัน ไปมาหาสู่กัน เหมือนยังเป็นปกติ แต่ว่าจริงๆคุณเลิกกันแล้ว ไม่ได้รักกันแล้วนะคะ แต่ภายนอกเขารับรู้ ทุกคนอาจจะงงงวยกับความสัมพันธ์ของคุณ มันอาจจะทำให้คนใดคนหนึ่งในความสัมพันธ์ที่ยังไม่ได้มีใหม่ ไม่สามารถได้เปิดอกเปิดใจ หรือให้ใครเข้ามาในชีวิตของคุณได้ ในกรณีกลับกัน สำหรับคนที่เลิกกันไปแล้วนะคะ แยกกันอยู่ แต่ว่าไม่ได้จดทะเบียนหย่า กรณีของเคสนี้อาจจะมีใหม่ ด้วยกันฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งหรือทั้งคู่ แต่ว่าไม่สามารถไปด้วยกันได้แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็ม เนื่องจากยังติดทะเบียนสมรสกันอยู่ มันเป็นปัญหานะ เท่าที่ดูอ่ะ มันจะมีการเรียกร้องนะคะ มันมีการขอในลักษณะข้อตกลง เช่น คุณต้องให้เงินฉันเป็นค่าเลี้ยงดูอย่างนู้นอย่างนี้ เพื่อแลกกับการหย่า เพื่อแลกกับอิสระ อิสรภาพของคุณ ระวังให้ดี อ่ะ ทีนี้กลับมาในเรื่องของหน้าไพ่ของคุณนะคะ ได้ทั้ง The Empress สองเหรียญ หนึ่งไม้ อ่า แปดดาบ แล้วสุดท้ายเป็นไพ่ Hangman นั่นหมายความว่าช่วงนี้คุณอึดอัดจริงๆ นะคะ อึดอัดทุกสิ่งอย่าง การงาน การเงิน สุขภาพ โดยเฉพาะท่านที่เป็นผู้หญิงให้ระวังให้ดีนะคะ ในเรื่องของสุขภาพที่เกี่ยวกับผู้หญิงล้วนๆ รวมถึงอะไรที่เกี่ยวข้องนะคะ ถ้ารู้สึกปวดข้อปวดเข่า ปวดขา ปวดหัว อย่าชะล่าใจ เพราะอย่าลืมว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันมีผลต่อความสัมพันธ์ มันมีผลต่อการดำรงชีวิต ปวดไข้ เจ็บไข้ได้ป่วยนะคะ แน่นอนคุณต้องใช้เงินในการดูแลรักษา บางคนต้องเสียการเสียงาน บางทีก็ดูแลคนรักได้ไม่เต็มที่ ทำให้มันมีช่องโหว่ในความสัมพันธ์คำว่าไม่สามารถดูแลได้เต็มที่ในที่นี้นะคะ ต้องขออนุญาตพูดติดเรทนิดนึง นั่นคือเรื่องทางกาย เรื่องสัมผัสทางกายนั่นเอง ตรงนี้ให้ระวังให้ดีนิดนึง แต่ความอึดอัดทุกสิ่งทุกอย่างของชาวพิจิกลัคนาพิจิก หมอมองว่ามันเป็นความอึดอัดที่มันเนิ่นนานมาแล้วนะคะ เพราะว่าเดวิลเนี่ยมันออกมาให้เห็น รวมถึงไพ่สองเหรียญค่อนข้างชัดเจน คุณตันคุณทำอะไรไม่ได้ คุณปล่อยทุกสิ่งอย่างให้มันเกิดขึ้นตามวาระของมัน ทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นนะคะ ถ้าคุณไม่ใช่คนควบคุมความสัมพันธ์นี้ก็เป็นคนรักของคุณที่เป็นคนควบคุมความสัมพันธ์ พูดง่ายๆเป็นมือหนึ่งในความสัมพันธ์อะนะคะ พูดอะไรคนรักต้องยอม พูดอะไร คนรักต้องคล้อยตาม เป็นลักษณะการชักจูงหรือชักนำหรือบงการนั่นเอง อึดอัดมากๆ แต่ทำอะไรไม่ได้ เดือนนี้จะอึดอัดหนักยิ่งกว่าเดิม เน้นย้ำนะคะ สำหรับเคสสุดท้ายคือเคสของคนที่เลิกราหย่าร้างกันไปแล้ว ถามว่าจะวนกลับมาไหม หมอจะบอกเลยว่ามันมีพลังงานของการวนกลับมานะ แต่ว่าอาจจะไม่ใช่การสานความสัมพันธ์แบบรูปแบบเดิม การวนกลับมาอาจจะเป็นในฐานะของอ่าพันธะผูกพันต่างๆนานานะคะ ไม่ว่าจะเป็นการเป็นพ่อของลูกเป็นแม่ของลูกนะคะ หรือแม้กระทั่งดูแลสุขภาพกันบ้าง เจ็บไข้ได้ป่วย ไม่มีใครดูแลลูก ก็มาดูแลให้ มารับมาส่งลูกไปโรงเรียน หรือแม้กระทั่งมารับมาส่งตัวคุณไปพบแพทย์ หมอจะบอกนะคะ มันก็ยังเป็นพลังงานดีๆอยู่นิดนึง ถ้าคุณยังไม่มีใครดูแล อย่างน้อยๆเขาก็ยังวนกลับมาแล้วก็ดูแลตัวคุณ หลายๆคู่ต้องบอกเลยนะคะ การวนกลับมาเนี่ย จะทำดีต่อกันยังไงก็ตาม ความสัมพันธ์หรือความรู้สึกมันไม่ได้กระเตื้องขึ้น เพราะฉะนั้นถ้าใครซ้อนความสัมพันธ์กันอยู่ อย่าได้วิตกกังวล หมอกลัวในลักษณะแบบนี้มากที่สุด หรือกังวลในลักษณะแบบนี้มากที่สุด คืออย่างที่บอกไปค่ะ เลิกกันแล้ว แต่ไม่ได้หย่า เลิกกันแล้ว ต่างคนต่างมีใหม่ หรือฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งมีใหม่ แต่ก็ยังวนเวียนอยู่ในชีวิตของกันและกัน มันทำให้คนใหม่ในความสัมพันธ์พวกคุณ ระแวง วิตกกังวล ไม่พอใจ รู้สึกอึดอัดกับความสัมพันธ์ มาอีกแล้วเหรอ โทรมาอีกแล้วเหรอ คุยกันอีกแล้วเหรอ ไม่ว่าจะเป็นเหตุผลคนใดก็ตามนะคะ พลังงานของไพ่ คือความอึดอัดทั้งหมด ทุกๆคนในความสัมพันธ์นี้ เอาล่ะพิจิกลัคนาพิจิกมาดูกันนะคะว่าคุณเกี่ยวข้องกับใครบ้าง ซึ่งจะเป็นคนรักของคุณก็ได้ เน้นย้ำนะคะ จะเป็นคนรักเก่าก็ได้ คนรักใหม่ก็ได้นะคะ หรือจะเป็นบุคคลที่สามในความสัมพันธ์ก็ได้ ถ้าตัวคุณยังไม่ได้มีใคร มีแค่คนรักของคุณแค่คนเดียว ไม่ว่าคุณจะอยู่ด้วยกัน ไม่ว่าจะเลิกกันไปแล้ว แต่ว่าใจคุณยังมีให้เขา หรือจะเป็นผู้ที่มีอิทธิพลต่อความสัมพันธ์นี้คนอื่นก็ตาม ไม่ว่าจะเป็นลูกๆ บริวาร คุณพ่อคุณแม่ เพื่อนฝูงญาติพี่น้อง ทุกอย่างได้นะคะ เท่าที่เห็นคือลัคนาราศีมังกร กรกฎ ตุล โอเค ตามนี้นะคะ แล้วทีนี้มาดูกันนิดนึงว่าอักษรที่เกี่ยวข้องกับตัวเขาทั้งหมดนะคะ เลือกมาแค่ห้าใบไม่ว่าจะเป็นชื่อเล่นชื่อจริง จะขึ้นต้นด้วยตัวอะไรได้บ้าง ตัว T ตัว U ตัว G ตัว S สุดท้ายเป็นตัว B นะคะ ต้องบอกเลยอ่ะทีนี้มาดูกันว่าเขารู้สึกยังไงกับสถานการณ์ในช่วงของเดือนพฤศจิกายน อันนี้คือคนรักของคุณ คนที่คุณคิดถึงมากที่สุด หมอเน้นย้ำว่าคิดถึงมากที่สุดนะคะ จะเป็นคนใหม่ก็ได้ เป็นคนเก่าก็ได้ เป็นคนปัจจุบันก็ได้ เพราะพลังงานมันซ้อนกันอยู่ ไพ่ที่ได้ของฝั่งนี้นะคะ เป็นไพ่ The Fool เก้าเหรียญ หกไม้ หนึ่งถ้วย และสุดท้ายเป็นไพ่ Justice โอเค ง่ายๆนะคะ คนที่คุณคิดถึงมากที่สุดตอนนี้ เขายังอยากจะสานต่อความสัมพันธ์ไปนะคะ ยังสานต่อ เขายังมีความรู้สึกดีให้คุณมากมายก่ายกอง มีความรักเต็มเปี่ยมอยู่ให้กับคุณ แล้วอยากพัฒนาความสัมพันธ์นี้ไปเรื่อยๆ แต่ทีนี้ถ้าเขามองว่าตัวคุณน่ะยังรู้สึกลังเล หรือทำตัวเหมือนลังเล เช่นยังติดต่อ ยังเป็นมาหาสู่หรือยอมให้คนเก่าไปมาหาสู่กับตัวคุณอยู่ มีการติดต่อสื่อสารกับคนเก่าของคุณอยู่ มันยิ่งทำให้เขารู้สึกเป็นกังวล เมื่อไหร่จะเลิก ทำไมยังต้องทำอยู่ ต้องเด็ดขาด เรียกร้องให้มีการเซ็นใบหย่าให้ถูกต้อง เอามายืนยันเพื่อความสบายใจ คนคนนี้ไม่ได้คิดที่จะคบเล่นๆ บอกเลยนะคะ ไพ่ไม่ได้คิดว่าจะคบแบบเล่นๆ เขามาแบบจัดเต็ม แต่ถ้าในกรณีของการที่ยังเห็นความสัมพันธ์ที่มันดูแปลกๆ พิกล คนเก่ายังเป็นมาหาสู่เข้านอกออกในหรือคุยกันเป็นเรื่องปกติแบบทุกวัน ฝั่งของคนที่คิดถึงนะคะ หรือคนที่ชาวพิจิกคิดถึงมากที่สุด เขาจะคงความสัมพันธ์แบบนี้ไปก่อน จะไม่เร่ง จะลดความสัมพันธ์ด้วยซ้ำสำหรับบางคน เขามองนะคะว่าชาวพิจิกคุณให้เขาเท่าไหร่เขาจะให้คุณเท่านั้น เขาจะมองว่าความสัมพันธ์นี้อาจจะไม่ยุติธรรมกับตัวเขา เพราะฉะนั้นเขาจะลดความรู้สึกลง รอจนกว่าวันใดวันหนึ่งที่ทุกสิ่งอย่างมันโอเคสำหรับตัวเขา โอเคกับมุมมองของเขา ว่าคุณเคลียร์ตัวเองแบบเรียบร้อย คุณเคลียร์ทุกสิ่งอย่างอย่างชัดเจนและแจ่มแจ้ง แต่ทีนี้ถ้าไม่ได้เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้นะ นะคะภาพไพ่ห้าใบ ถ้าเกี่ยวข้องกับปัญหาเดิมๆซ้ำซ้ำเดิมอะนะคะก็คือแบบเรื่องของการเงินการงานที่มันมาอีรุงตุงนำพวกคุณมากในช่วงนี้แบบทีเดียวด้วย ฝ่ายนี้ฝ่ายคนรักของชาวพิจิกใจเย็นนะ มองว่าทุกสิ่งอย่างสามารถแก้ไขได้ อาจจะใช้เวลามากหน่อยเท่านั้นเอง อยู่กับมันให้ได้อยู่กับมันให้เป็น ใจเย็นของความสัมพันธ์ใจเย็นกับทุกสิ่งอย่างที่เข้ามาไม่ว่าจะเข้ามาพร้อมกันยังไงก็ตามไม่ว่าจะหนักหน่วงยังไงก็ตาม เพราะฉะนั้นถ้าชาวพิจิกคุณรู้สึกคุณไม่โอเค กับสถานการณ์ในช่วงนี้ให้คุณไปรับกำลังใจจากคนรักของคุณ เอากำลังใจจากคนข้างๆตัวเลยค่ะ จูงมือกันเดินไปยิ้มให้กันมองตา หมอเชื่อว่านะคะมันเป็นพลังงานที่ดีที่สุด ที่คุณไม่ต้องไปหาจากที่ไหนเลย อ่ะมา ทีนี้ มาดูการพิจิกลัคนาพิจิกคุณรู้สึกยังไงกับสถานการณ์ในช่วงของเดือนพฤศจิกายนภาพไพ่ที่ได้เป็นชาริออตสามถ้วย สิบไม้ The Emperor และสุดท้ายเป็นไพ่สี่ไม้ จริงๆพวกคุณรู้สึกไม่ต่างกันนะคะมีความรักมากมายก่ายกองให้กับคนที่คิดถึงกันอยู่นี้นะ นะคะ ไม่ว่ายากเย็นแสนเข็ญยังไงก็ตามไม่ว่าจะเหน็ดเหนื่อยไม่ว่าจะต้องเผชิญกับปัญหาอะไรใดๆก็ตาม หนักหนาสาหัสเจียนตายยังไงก็ตามหนักหน่วงยังไงก็ตามคุณจะเข็นความสัมพันธ์นี้ไปให้ได้ ไปให้รอดไปให้ปลอดภัย คุณจะพยายามดึง ศักยภาพของตัวเองความเป็นผู้ใหญ่ ออกมานะคะเพื่อ ทำให้ความสัมพันธ์นี้ มันค่อยๆดีขึ้น บางทีนะไพ่อะมันค่อนข้างชัดเจนว่าคุณก็ตามใจเขาซะมากนะพิจิกลัคนาพิจิก อาจจะเป็นเพราะ คุณปล่อยให้คนรักของคุณขึ้นเป็นผู้นำในความสัมพันธ์นี้มาตั้งแต่แรกเริ่ม เพราะฉะนั้นนะคะสิ่งเดียวที่คุณจะพยายามยุงพยุงความสัมพันธ์นี้ได้ก็คือการตามใจเขา อย่างเดียวเท่านั้นไม่ว่าจะขาดความเป็นตัวเองไปบ้าง ไม่ว่าจะขาดความสุขเล็กๆน้อยๆไปบ้างพูดง่ายๆคุณยอมแลกบางสิ่งบางอย่างเพื่อให้ได้บางสิ่งบางอย่างนั่นเอง แต่ทั้งหมดไม่ใช่เรื่องของ ผลประโยชน์แค่อย่างเดียว ผลประโยชน์ในที่นี้ก็คือการดูแลเอาใจใส่ซึ่งกันและกัน การยังอยู่ในความสัมพันธ์ แต่ผลประโยชน์ในที่นี้มันคือเรื่องราวของ ความรู้สึก ให้ใจเขาไป เขาก็จะให้ใจเรากลับ รักเขาเขาก็รักเรา ห่วงใยเขาเขาก็ต้องห่วงใยเรา อารมณ์นะคะ มันจะเป็นอะไรแบบนี้ เอาล่ะ สุดท้ายมาดูนะสำหรับใครที่มีปัญหาเรื่องราวรักซ้อนรักสามเศร้า หมอจะเปิดพลังงานไพ่ทั้งหมดสาม ตำแหน่ง คนกลางมือหนึ่งมือที่สามในความสัมพันธ์นี้ แต่ถ้าใครไม่ได้เกี่ยวข้องกับบุคคลที่สาม นะคะ แค่ไปไปกลับกลับแค่เข้ามาในความสัมพันธ์ แต่ถ้าคุณสงสัยคุณอยากรู้คุณรับฟังตรงนี้ก็ได้นะคะ ว่าการเข้าเข้าออกออกในความสัมพันธ์เนี้ย คนเก่าของคุณเขารู้สึกยังไงกับตัวคุณ เขาต้องการอะไรกับความสัมพันธ์นี้ มารับฟังกันได้ พิจิกคุณ รู้อยู่แล้วนะคะ ว่าคุณอยู่ตำแหน่งไหน เพราะฉะนั้นคุณรับฟังพลังงานของคุณ แล้วจัดวางพลังงานที่เหลือด้วยตัวของคุณได้เลย เริ่มต้น คนกลางรู้สึกยังไงกับมือที่หนึ่งในความสัมพันธ์นี้ มือที่หนึ่งในที่นี้คือคนที่อยู่ข้างกายคุณ คือคนที่คุณรู้สึกด้วยมากที่สุด นะคะ อ่ะ ไพ่ ไพ่เดวิล สี่ไม้ เก้าถ้วย ขออนุญาตนะ พลังงานมันค่อนข้างชัดเจนนะคะว่า หลายๆคนยังอยู่ ร่วมชายคาเดียวกัน นะคะเนื่องจากมีปัญหาเรื่องของการงานเรื่องของการเงินเรื่องของการหาที่อยู่อาศัย เรื่องของสุขภาพเรื่องของลูกๆหรือภาระอื่นๆต่างๆนานาเช่นภาระหนี้สิน แต่คนกลางตัวคุณเองก็ยังโอเคยังรู้สึกโอเคกับมือที่หนึ่งอยู่เสมอ คุณยังมองเขาคือคนที่ ใช่ในชีวิตของคุณ แต่ในขณะเดียวกันคำว่าใช่ในที่นี้มันอาจจะมากเกินความจำเป็น เช่นแสดงความเป็นเจ้าของมากเกินไป บางทีคุณอาจจะเป็นคนที่เข้าไปอยู่อาศัยหรือขออาศัยกับมือที่หนึ่ง คุณก็จะมองว่ามือที่หนึ่งก็ค่อนข้างจะเอาเรื่องอยู่เหมือนกัน คือแสดงความเป็นเจ้าของแสดงความได้เปรียบในเรื่องของ ความช่วยเหลือ ทีนี้นะคะความรู้สึกอีกหนึ่งนัยยะนั่นคือเรื่องของความอดทนต่อความสัมพันธ์ที่มีปัญหาเรื่องรักซ้อนรักสามเศร้า อดทนอดกลั้นทุกสิ่งอย่างเพื่อไม่ให้ปัญหามันลามปามหรือลุกลามมากกว่าเดิม แต่ในบางครั้งก็ดื้อ กับสิ่งที่ตัวเองคิดสิ่งที่ตัวเองรู้สึก ทุกสิ่งทุกอย่างค่ะ ที่มือหนึ่งกระทำมาทั้งหมด ต้องใช้บอกเลยว่ามุก ทุกมุก แสดงออกมาแล้วทำออกมาแล้ว งัดออกมาแล้วทั้งหมดด้วย ภาพไพ่มันคือการรู้เห็นรู้ทันกันน่ะ พูดง่ายๆเนี่ยนะ เพราะฉะนั้นนะคะ ตัวคุณจะพยายามปรามเขาเสมอ ว่าอย่าให้ทำอะไรที่มันลุกลามต่อความสัมพันธ์อีก หรือมีปัญหาเดิมๆซ้ำๆกับความความสัมพันธ์อีก มือที่หนึ่งรู้สึกยังไงกับคนกลางไพ่ที่ได้เป็นไพ่หก ดาบ ไพ่แฮงแมน สุดท้ายเป็นไพ่เดอะซัน จริงๆด้วยเห็นไหมไพ่มันออกมาในทางเดียวกัน รู้ค่ะว่ามันเป็นความสัมพันธ์ที่มีปัญหา เนิ่นนาน เดวิลขึ้นมาซ้ำถึงสองใบ หมายถึงว่าบุคคลที่สามไม่ได้ออกจากความสัมพันธ์นี้ไปได้ง่ายๆ แต่คุณก็ไม่ยอมเลิก คุณไม่ยอมปล่อยมือจากคนกลาง เพราะฉะนั้น ก็อยู่กันไปทั้งอย่างเงี้ย อยู่กันแบบสามคน อยู่กันไปจนสักวันหนึ่งที่คุณอาจจะรู้สึกว่าคุณทนไม่ได้ หรือมือที่สามอาจจะทนไม่ได้ หรือคนกลางอาจจะรู้สึกเบื่อมือที่สามไปเองอัตโนมัติ เห็นไหมคะ ภาพไพ่ชัดเจน เดวิลคือสามคนนะ แล้วก็ไพ่ใบนี้ไพ่หกดาบ มันก็เป็นบุคคลสามบุคคลในความสัมพันธ์ด้วยเช่นกัน ไปกันทั้งอย่างนี้แหละ นะคะ เอาละค่ะ ทีนี้ ไพ่ The Sun กับ Hangman อ่ะ มันเป็นเรื่องราวของการที่อยากคิดอยากทำอะไรก็ทำก็แสดงออก อยากให้รู้นะว่าเจ็บปวด อยากให้รู้นะว่าไม่พอใจ คุณไม่เก็บนะ บางทีอ่ะไพ่อ่ะมันออกมาแสดงการเรียกร้องความสนใจมากเกินความจำเป็นซะด้วยซ้ำ อันนี้ขออนุญาตนะคะ พูดตามหน้าไพ่ตรงๆ อ่ะ ทีนี้มาดูกันแล้วความสัมพันธ์หรือความรู้สึกนึกคิดของคนกลางกับมือที่สามรู้สึกต่อกันเช่นไร คนกลาง หนึ่ง อ่า เป็นไพ่ Magician นะคะ ใบนี้ เป็นไพ่อัศวินถือเหรียญ เป็นไพ่ The Star โอเค จริงนะ ทำไมถือไว้สองคน ก็เพราะว่าเขายังมองอยู่นะคะว่า มือที่สามเป็นคนที่เก่ง เป็นคนที่มีความสามารถ สามารถชักจูงนะคะ หรือเรียกร้องความสนใจจากเขาได้เสมอๆ เนี่ยมันคือพลังงานของไพ่เดวิลล่ะ มาครอบงำแล้ว รู้จักค่ะ ว่าจะเรียกร้องความสนใจยังไง ทำให้เขาสนใจได้ยังไง ทำให้เธอสนใจได้ยังไง รู้จักเอาอกเอาใจ รู้จักปฏิบัติพัดวี เห็นไหมคะ ไพ่หนึ่งเหรียญ อัศวินถือเหรียญ คือการถือของที่มีค่า เอาไปให้ เมจิเชียน มีศิลปะในการครองคู่คู่ชีวิตอะต้องพูดอย่างเงี้ย มีศิลปะในการครองคู่นะคะ หรือการใช้ชีวิตคู่ เอาละทีนี้มาดูกันนะคะ ว่ามือที่สามรู้สึกยังไงกับคนกลาง ไพ่ที่ได้ได้ไพ่เป็นหนึ่งดาบ สี่เหรียญ ราชาถือถ้วยชัดเจน ความสัมพันธ์ของเขา คนหนึ่งก็ยังยึดติด อีกคนหนึ่งก็ยังยึดติด ซึ่งกันและกันอยู่ เอาไว้ไม่ไปไหน แต่ทีนี้ไพ่เขาชัดเจนนะ ว่ามือที่สามเนี่ย น่าจะตกหลุมรักหลุมรักคนกลางไปแล้วด้วย ถ้ามีเรื่องของผลประโยชน์ต่างตอบแทน เป็นการ support ในเรื่องของการเงิน เรื่องของการงานนะคะ แน่นอนว่าเรื่องของการเงินตรงนี้มันอาจจะครอบคลุมทุกสิ่งอย่าง เช่น support ในเรื่องของการงานด้วย support ในเรื่องของสุขภาพการดูแลตัวเอง การได้อยู่แบบสุขสบาย ตรงนี้นะคะ มันยิ่งทำให้บุคคลที่สามไม่สามารถตัดใจ หรือเดินออกจากความสัมพันธ์นี้ได้ จะอยู่แบบนี้นะคะ พร้อมที่จะอยู่แบบนี้ด้วย อดทนกับความสัมพันธ์นี้ด้วย ไพ่ค่อนข้างชัดเจนว่าตัดสินใจมาแบบเด็ดเดี่ยวแล้ว ว่าจะไม่ไปไหนจากความสัมพันธ์นี้ จะไม่ไปไหนจากคนกลางในความสัมพันธ์นี้ พูดง่ายๆนะคะ จะหาคำว่าเลิกจากคนนี้คงไม่มี เพราะฉะนั้นจุดนี้อยู่ที่แค่คนคนเดียวคือคนกลางในความสัมพันธ์นี้ หมอจะบอกเสมอนะคะว่าคนที่มีอิทธิพลที่สุดในความสัมพันธ์คือคนกลาง คุณจะอยู่จะไปจะเลือกคุณจะทำให้ใครอยู่ หรือไม่อยู่ก็อยู่ที่ตัวคุณตัดสินใจหนึ่งใบซึ่งเป็นแนวโน้มความรักความสัมพันธ์ที่จะเกิดขึ้นระหว่างชาวพิจิกลัคนาพิจิกกับคนรักของคุณ The World อดทนเนาะ อดทนเท่านั้นที่ครองโลกนะคะ หมอมองว่าคุณไม่ได้ตื้อไม่ได้อะไรใดๆทั้งสิ้น แต่คุณจะอยู่ตรงเนี้ยทำตัวแบบสวยๆของคุณไป ดูแลตัวเองดูแลทุกสิ่งอย่างที่คุณเคยทำปฏิบัติมา ลดละปรงปล่อยวางกับทุกสิ่งอย่างที่มันยึดติดแล้วมันเป็นทุกข์ ยึดติดแล้วมันอึดอัด คุณจะทำได้และคุณจะทำได้ดี หมอมองว่าไพ่ The World มันออกขึ้นเป็นเป็นนัยยะหนึ่งนัยยะ อย่างที่หมอพูดไปตั้งแต่ต้นคลิป ว่าช่วงนี้มันจะเป็นช่วงการดีดพลังงานเก่าๆ วงจรเก่าๆ แล้วจากนี้ไป คุณจะเจอทุกสิ่งอย่างที่มันใหม่และมันดีที่สมบูรณ์พร้อม การเงินการงานสุขภาพ ปัญหาความรักความสัมพันธ์ จะลงตัวจะดีพร้อมมากขึ้น แต่เน้นนะคะว่าต้องหมั่นทำบุญ เนื่องจากไพ่ของคุณคือเป็นไพ่เดวิล ต้องหมั่นทำบุญ นะคะอโหสิกรรมกับเจ้ากรรมนายเวร ระวังในเรื่องของการผิดศีลหรือทำผิดศีลมากขึ้นด้วย นะคะทุกสิ่งอย่างหมอถึงบอกว่าเป็นแนวโน้มจะเกิดขึ้นเร็วหรือช้าจะเกิดขึ้นเป็นพลังงานมากน้อยขึ้นอยู่กับการกระทำหรือกรรมดีที่คุณจะสร้างหรือก่อจากนี้ไป เป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนในความสัมพันธ์วันนี้ไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ